สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักของ PP นะจ๊ะ วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องโดโดสวัสดีครับสวัสดี FC ด้วยนะฮะ วันนี้เรามีเป็น Nissan Urvan นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับ ตรงข้ามเสาทางด่วนที่ 260 ไม่ใกล้ไม่ไกลพระราม 2 นี่เองนะครับผมก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้นะครับบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยเลยเพื่อนๆนะ นี่ครับ นิสสันนะครับ Urvan ปี 2006 นะครับ 3.0 ดีเซลนะเพื่อนๆนะ รถตู้ สวยสะอาดนะคันนี้นะครับ รถที่เดิมมากๆนะครับ รอบคันนี้ก็ยังสวยงามอยู่เลยนะเพื่อนๆนะครับ สีสันนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าบางเพื่อนๆ บางเฉียบเลยนะครับ นี่ฮะ สีสันก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับแล้วท้ายก็ถือว่าสวยงามนะนี่ฮะพี่พีไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับ วันนี้มาแบบปัดหมาดเลยนะฮะแต่รถสวยนะครับ สวยเดิมนะครับชนหนักจมน้ำไม่มีนะ ยางเงินก็ยังใหม่นะครับ3,000ดีเซลครับ Urvan ปี 2006 แล้วคันนี้แต่ง VIP มานะเพื่อนๆนะ แล้วก็ มีเครื่องเสียงคือลั่นๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ power 4 ตัวใช่ไหมน้องโนโด แล้วก็มี PM ด้วย แล้วก็แต่ง VIP ด้วยนะครับ รถสวยนะ จริงๆ อย่างแหลมกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดูภายในดีกว่านะครับ ภายในก็สวยงามนะอย่างที่บอกนะครับ ภายในมีเครื่องเสียงนะครับเต็มคันเลยน้องโดโด้ครับพี่ขอเสียงนิดนึงฮะ แล้วก็เป็นรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ สามารถปิดเปิดจากนอกรถได้ด้วยนะฮะกุญแจ มี2ดอกด้วยเพื่อนๆอันนี้1ดอกนี่1ดอก รถติดชึ่งนะ ขออีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ ติดชึ่งอีกแล้วครับผมเห็นบอกมีสวิตช์เครื่องเสียงด้วยน้องโดโด มาดูปุ่มเครื่องเสียงดีกว่าน้องโดโดอันนี้เป็นเครื่องเสียง PM ด้านนี้ด้วยใช่ไหมฮะ น้องโดเปิดเลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ สวิตช์ไฟนะครับ ประตูซ้ายขวานะครับ แล้วก็ทาง PM นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาฝั่งคนขับด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะเบาะเบิกก็สะอาดสะอ้านนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูนะครับก็สวยสะอาดนะครับ เครื่องเสียงสวยงามนะครับ แล้วก็ซอกเซิร์กมุมเดิมนะคอนโซลก็สวยนะ นี่ครับลายมงลายไม้นะครับ เครื่องเสียงนี่ก็ถือว่าแจ่มจรัสนะหูเกียร์สะอาดนะครับ เบรกมือนี่ใช้งานได้ด้วยนะเดี๋ยวเอาลงซิไฟดับไหมน้องโดโด นี่ครับ ยกขึ้นเลยฮะ ยกขึ้นเลย นี่ อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับเบาะไม่มีขาดนะน้องโดโดขอดูสองแถวหน่อย สองแถว ผมครับ นี่ฮะ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะ เครื่องเสียงมีกี่ตัวนะน้องโดโดนี่ power เนี่ยหนึ่งนะ นี่สอง นี่สาม นี่สี่เบสกลางแหลมขับออกหมดเลยทุกตัวเนาะ แล้วนี่ฮะหลังคา VIP เบาะไม่มีขาดนะเพื่อนๆนะมืดไปแล้วสักนิดนึงนะฮะนี่ฮะแถว2แถว3โอ้โหมืดแล้วต้องขอโทษทีนะครับแต่มองเห็นนะครับขอดูท้ายนิดนึงด้านหลังก็ถือว่าสวยนะครับ แอบมีตู้อีกใบนึงลายหลุยด้วย เบาะแถว2แถว3เนี่ยเพื่อนๆนะไม่มีขาดสักตัวเลยนะและนี่ฮะเครื่องเสียงเนี่ยพร้อมเลยนะครับแล้วก็ไล่ฝ้า ยังสวยอยู่นะครับแผงประตู ก็ยังดูดีอยู่นะเห็นไหมชงแวบชงแวบ โอเคเรียบร้อยละเดี๋ยวมาฟังเครื่องเสียงดีกว่าน้องโดโดปิดฝาเลยจ้ะขอฟังเครื่องเสียงหน่อยน้องโดโดจ้า เดี๋ยวบอกว่าเสียงนี่ใสแจ๋วเลยนะ
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
โอ้โหเพื่อนๆเอ๋ย
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากๆแม่ เสียงนี่ทั้งใสทั้งแน่น เข้าหูกุ๊บกิ๊บเลยนะเพื่อนๆนะ Nissan Urvan ปี06นะเพื่อนๆบอกเลยคันนี้นี่อย่างแหลมนะครับรีโมทด้วยนะจ๊ะ มาดูพร้อมกันครับผม Nissan Urvan นะ 3.0 ดีเซลเพื่อนๆสวยๆเลยปี2006นะ รถนี่มันช่างสวยจริงๆราคาบอกเลยนะไม่ถึง 200,000 นะเพื่อนๆนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ สวยนะเนี่ยนะครับหลังคาสูงด้วย Urvan ทนไม่ไหวแล้วขอสักรอบดีกว่า นะครับเดี๋ยวนั่งสักรอบดีกว่าเพื่อนๆครับว่ามันจะนุ่มนิ่มแค่ไหนนะครับแสนกว่าบาทก็สภาพดีได้นะเพื่อนๆนะ ขอสักหนึ่งรอบดีกว่า นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มาโบกหน่อย ขอสักหนึ่งรอบครับน้องโดโด้ มืดแล้วเนี่ยโอ้โหจะเห็นไหมเนี่ย มาสักหนึ่งรอบสิแอร์เย็น เพียงพอนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจำเรื่องการขับขี่ก่อนนะครับ นี่ฮะ 2,000 รอบปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็เดอะมอลล์ล็อกก็จะล็อกปกตินะฮะ ทำไมเงียบอ่ะ
ครับ แต่ถ้าล็อกเขาเองนะครับ
ขอบคุณครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ ช่วงลงช่วงเดียวก็โอเคนะเพื่อนๆนะ รถที่ถือว่าดีนะครับแล้วก็เกียร์เกิน1 2 3เนี่ยก็ยังเข้าแน่นดีนะครับช่วงล่างกุ๊กกุ๊กก็ไม่มีนะซ้ายขวาออดแอดเนี่ยก็ไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนเมื่อไปสักนิดนึงแต่ก็ได้เห็นนะครับแล้วก็ได้ feel การขับขี่ด้วยนะครับ หนึ่งรอบนะบรรยากาศหลังเต็นท์เรานะวันนี้นะทำนี้ก็ยุ่งเลยนะ ออกไปหลายคันกันนะครับ ไฟลุกไฟเลี้ยวนะอุปกรณ์ไฟก็ใช้งานได้หมด ครบถ้วนกระบวนการนะจ๊ะ
มีสวิตช์วอล
โอ้ยลืมไปเลยเมื่อกี้ว่าจะให้ดูตอน running ด้วยเรียบร้อยแล้วจอดเลยจ้ะน้องโดโด้นะครับ ยังแรมยังแรม เห็นบอกว่ามีสวิตช์ warm เครื่องตอนเช้าด้วยเดี๋ยวขอพี่ดูสักนิดนึง น้องโดโด้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวมอล็อกให้พี่หน่อยฮะ แม่ยังเจ๋ง ยังแรมยังแรมเดี๋ยวขอดูนิดนึง ไฟหน้าก็สวยนะอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะเพื่อนๆนะ ตัวไหนครับน้องโดโด้ครับ เวลากดปุ๊บ
ปึ๊บเขาจะ warm รอบเครื่องไว้ที่1,000ต้นๆครับเพื่อให้เครื่องมัน
อ๋อ ช่วงเช้า
ได้
ให้พร้อมใช้งานนะครับเช้าๆก็กดไว้นะครับก็ run อยู่ประมาณสัก5 นาทีเนาะ
ใช่ครับ
ก็กำลังสวยนะครับให้เครื่องเข้าที่เข้าทาง แม่อย่างเจ๋งถือว่าสมบูรณ์เพื่อนๆอย่างแจ่มจริงๆนะบอกเลยนะ Urvan คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพื่อนๆถึงเวลาแล้วจ้ะ ราคาที่ FC รอคอยนะจุบุ รับไปเลยนะเพื่อนๆนะ 199,000 บาทรับไปเลยขอบคุณครับ